สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาต่อกันใน part ที่สองกับเกม Unturned อยู่กับผม Genji รับหน้าที่เอาชีวิตรอดในเกมนี้ฮะ เรามาต่อกันจาก part ที่แล้ว หยุดอัดตรงไหนก็อัดต่อตรงนั้นเลยนะครับ เพราะว่า YouTube มันลงได้แค่สิบห้านาทีนะ ไม่มีอะไรเลย หมู่บ้านนี้ จาก part ที่แล้ว มีตัวอันตรายอีกต่างหาก no no หลังหลังนี้น่าจะเข้า เดี๋ยวขอสำรวจหลังนี้ก่อน กระเป๋า อันนี้มัน เจ็ดคูณสี่ น่าจะใหญ่กว่าปะ เข้ากัน ก็ย่อยทิ้งได้เลย ครับ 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 ยารักษาไว้เยอะๆ แครอท โอ้ มีด อันนี้ของดีนะ เก็บปืนก่อนเลย อะไรอะ โอเค อันนี้ก็ย่อย ขอโทษนะครับ จามนิดนึง ยังไม่ได้กินน้ำเลย สำรวจหลังนี้ต่อ อ่า สเปรย์ ฮะ มันคืออะไรอะ ไม่รู้ เหมือนท่ออะไรสักอย่าง อันนี้ไว้ปาล่อผีได้นะ มีน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย อืม โอ้ ไฟฉาย นี่แหละจำเป็นมาก ช็อกโกแลต กะหล่ำ กินข้าวก่อน ยำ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  ไม่มีของอะไรต้องเก็บนะ ชั้นสอง ใช่ใช่ อืม <laughs> ชุดเกราะเหรอมั้ง เสื้อหรือเสื้อคลุม ไม่แน่ใจ แต่สวยดี สีเขียว ย่อยแล้วก็ครับ ต้องใช้เยอะนะครับ แบนเดด ว่าเราเราโดนลุมแน่ๆ เราไม่มีปืน กล้องส่องทางไกล เอาค้อนไปด้วยแล้วกัน นี่ จอ จอเซอร์ สำรวจไปแล้ว อ่ะ หมดแล้วมั้ง ที่เหลือเราก็ต้องหาที่มั่น นี่นะ อย่าง อย่างเราฟาร์มพวกนี้มันได้ เอ็กซ์ พี นะ มีโอกาส drop ของด้วย ไข่เน่าไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ผม ไม่ ไม่ ได้ของมาเพียบเลยนะ แต่เป็นของที่ไม่ค่อยได้ใช้เลย ของ ของหมดอายุทั้งนั้นเลย เป้าหมายเราเคลียร์ซอมบี้หมดเมืองไหม แล้วก็ เอาเมืองนี้เป็นที่มั่น อ่า มันดับของ อืม นี่ นี่ โอ้โอ้ โอ้หน้ามืดหน้ามืด เนี่ยผมถึงบอกว่าต้องใช้ยา บางตัวก็มีความสามารถพิเศษ จะกินข้าวก็ได้มั้งผมว่าอ่ะ อ่ะ อัพ skill ผมอยากได้อีก skill หนึ่งก็คือ skill ต้านทาน ต้านทานไวรัส ต้านทานไวรัส อันนี้มั้ง อัพไปสองแล้วก็ทนทาน ต่อเอฟเฟกต์เจ็บปวด พวกเลือดไหล หรือว่า กระดูกหัก หมดแล้ว เดี๋ยวตัด part เดินนะครับ เราไม่รู้จะเดินไปทางไหนเราเดินไปเรื่อยๆตามถนน ตัด นี่ก็เดินมาไกลพอสมควรแล้วครับลัดเลาะมาตามทางนี้นะครับ เห็นเมืองอยู่ไกลๆ แต่ไม่เอ้ยเมืองนี้ก็มี เมืองนี้ก็ได้เพราะว่าไม่ต้องว่ายน้ำ ข้ามสะพานก่อน วิ่งยาวๆ ใช่เมืองเหรออืมน่าจะ ไม่ใช่เมืองที่เราไปแล้วนะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ มีดินเนอร์ ผมจำได้ว่าเมืองเก่าไม่มี ไปเข้าไปกันฮะ แต่ต้องเคลียร์ฝูงซอมบี้ข้างนอกก่อน แคลนนาโซดาพอดีเลย กิน ของที่นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่านะ กินได้หมด โอ้ โอ้ ใช้แบนเดจละ ไม่ไม่ไหว อืม โอเค <laughs> ถึงว่ากระจก อันนี้คืออะไร ฟิลเตอร์ ต้องใส่กับ หน้ากากกันแก๊สแน่ๆ ขวาน ขวาน ของดี หมวก หมวกนี่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้ใช้ละ ตัดของ นี่ได้ละ ขวานนี่ดีมากเลยนะ ระยะมันไกล อันนี้ชุด ชุดไม่น่าจะดีเท่าของเรา โอ้ ยา ยาหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ยาเหรอ นี่ไงยาเพียบเลย ยาวิตามิน ชุดพยาบาล อันนี้น่าจะยาฆ่าเชื้อแน่เลย เดี๋ยวเราใช้ของพวกนี้ก่อน เพราะว่าเราโดนตีมาหนัก ลงเราเลือดลดอีก โอเค ไม่เป็นไร อืม ปลูกเลย เกษตร เราน่าจะได้ที่นี่เป็นบ้านแล้วแหละ เดี๋ยวเราหาที่พักคืนนี้แล้วปิดคลิปกันนะครับ กินข้าวกินอะไรให้เรียบร้อย โอ้โห เจ็บ เจ็บปืน ผมไม่รู้จะเอาอะไรออกเลย skill sneak แล้วก็นี่เลย เรามีปืนแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว อันนี้ drop ทิ้งไปเลย สองนัดก็ยังดี อ่ะ คืนนี้ต้องนอนแล้ว ยังไงก็ part สองนี้ก็อยากจะฝากทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ genji ลาไปก่อน บ๊ายบาย